จะไปพบกับช่วงพิเศษต่อๆจากนี้นะคะเดี๋ยว
อ้าวมีอีกเพลงไม่ใช่เหรอ ไม่ให้ร้องแล้ว
เดี๋ยวก็บอกว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะโอ้โหไม่ได้เลยนะเขารับนะเขารับนะเขาร้องสามเพลงนะ
อ๋อเดี๋ยวให้รอก่อนโอเค โอเคครับ มันกำลังอยู่ในอารมณ์ครับ
อ่านะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะก็เรามีของที่ระลึกนะคะก็คืออยากจะให้นะคะคุณนัทบอกว่าเป็นตุ๊กตานะคะจะมามอบให้นะคะสำหรับนะคะผู้ที่
ครับผม วันนี้แจกโชคแจกโชค
แจกโชคเหรอโอ้โห
เซ็นทรัลแจกโชคครับ
คนไหนที่มีใบเสร็จนะคะหรือว่ามีถุงของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวแต่ว่ารบกวนนิดนึงคนไหนที่ยังไม่ได้นะเพราะว่าเราแจกกันมาเนี่ยทุกต้นชั่วโมงแล้วนะคะคนไหนที่ยังไม่ได้นะคะสิบท่านแรกด้วยกันเดี๋ยวจะให้นัดนะคะเป็นคนมอบด้วยนะคะ
ได้เลยครับแค่มีถุงเซ็นทรัลใช่ป่ะครับง่ายๆใบเสร็จ
ได้เลย จ้ามีถุงหรือว่ามีใบเสร็จก็ได้นะคะไม่ดูมูลค่านะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเชิญต่อแถวนะคะรบกวนต่อแถวกันก่อนเนาะต่อแถวดูก่อนนะคะว่าครบสิบคนหรือยังนะคะแถวเรียงหนึ่งเลยค่ะแถวเรียงหนึ่งหน้ากระดานนะจ๊ะอ่าต่อแถว
มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วหนึ่งสอง โอ้น่าจะครบแล้วล่ะ
อ่าครบไหมคะสองสี่หกแปดเก้าสิบอ่าสิบเรียบร้อยนะคะสิบคนเรียบร้อยค่ะ
อย่างรวดเร็วมาก นี่ตุ๊กตาอะไรครับเนี่ย หมาดำ
อันนี้คือ
ใส่อันนี้อะไรเนี่ย หมวก
ใช่ค่ะไว้ฟังเพลงไง
อ๋อ
อ่า
ย้อมผมสีน้ำเงินด้วยสีฟ้านะครับ
ก็
กิ๊บเก๋มากยินดีด้วยนะครับคุณครับ
นะคะตุ๊กตาตัวนี้นะคะเป็นตัวที่สื่อความรักนะคะเพราะว่าจะมีข้อความนะคะบอกไว้ด้วยนะคะว่า
คุณครับสองแล้ว สามแล้ว
จะได้เจอกันเร็วๆนี้
สี่แล้วขอบคุณครับ ห้าครับหกครับโอ้โอ้โอ้ทางนี้มากครับ
นะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้บ้างนะคะ
เจ็ดครับ
อะไรค่ะแต่ว่านับเรียบร้อยแล้วว่าสิบคนนะคะเพราะฉะนั้นได้ทุกคนแน่นอนเรียบร้อย
แปดครับ เก้าครับ พอดีเป๊ะยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยนะคะนี่ค่ะแต่ว่าก่อนที่นะคะจะได้พบนะคะกับบทเพลงต่อๆไปนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนใช่ไหมคะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนวันนี้
อ่าโอเค เรางงคิวพอกันนะครับ
นัทนัทมีท่าอะไรไหมมีท่าอะไรแบบเด็ดๆบ้างไหมแบบต้องถ่ายรูปโพสท่าฮะ
ไม่มีครับ ไม่
ทำไมอ่ะเพราะว่านัทเป็นคนสุดท้ายถือว่าเป็นไฮไลท์นะ
คือคนไม่ค่อย create อุ้ยจริงเหรอ
จริงต้องแบบว่ามีท่าเด็ดโชว์
ตายแล้วงั้นคงผิดหวังกันแน่เลย งั้นมีแค่ตัวกับหัวใจนี่แหละครับให้ทุกคนนะ
อ่ะ
โอ้
พอกันเลยบ้าน เอ เอฟ นี่ก็มาพอกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปก่อนนะคะสำหรับนัทนี่ค่ะ
อาเจียนกันเป็นแถว อ่ะ อันนี้คืออะไรอะครับ
อ่าอันนี้จะเป็นข้อความนะคะข้อความค่ะสำหรับงานในครั้งนี้นั่นเองก็คือจะเป็นการส่งท้ายนะคะสำหรับการที่เราจะเข้าสู่การนับถอยหลังปิดปรับปรุงนะคะของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนั่นเองและจะเปิดอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าโซนที่เปิดให้บริการนี่ยังมีอยู่นะคะโซน tower หรือว่าโซนออฟฟิศนะคะสามารถใช้บริการได้ตั้งแต่ชั้นห้าจนถึงชั้นสิบสามเลยมีทั้ง beauty นะคะความสวยความงามหรือว่าจะเป็นเรื่องของสถาบันการศึกษาเนี่ยแล้วก็มีทั้งเรื่องของธุรกรรมทางการเงินด้วยสามารถขึ้นไปใช้บริการได้นะโซน tower หรือว่าออฟฟิศนั่นเองเนี่ยตั้งแต่ชั้นห้าค่ะจนถึงชั้นสิบสามนะคะเอาละค่ะ อ่านะคะเดี๋ยวช่วงนี้ หลังจากที่พบนะคะหนึ่งหนุ่มไปแล้วเดี๋ยวจะได้เจอเจอนะคะกับเพื่อนอีกหนึ่งคนที่ข่าวว่าสนิทกันใช่ไหมคะ
เคยสนิทครับแต่แบบว่าหลังๆเขานิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเราเลยแบบไม่สนิทแล้ว <laughs> คุณเล่นคุณเล่น
เข้าใจแล้ว
เฮ้ยเอาดีๆเอาดี
เขาก็มีประเด็นวันนี้แน่เลยที่นั่งรถไฟฟ้ามากับขับรถมาใช่ไหมแล้วมาไม่ทันใช่ไหมเป็นประเด็น
คือมาช้ามาเร็วสุดท้ายก็ได้ออกไปพร้อมกันไม่รู้มันจะไม่ไม่เห็นจะต้องมาหยามกันเลยเนาะเมื่อกี้
แน่ เป็นคำท้าทายคำท้าทายนะคะ
คือความจริงเนี่ย จะบอกให้ว่าความจริงเนี่ยหมดหน้าที่ไปตั้งนานแต่ว่าอยากอยู่เขาดาวด้วยกัน
โอ้โห แน่ อ่ะเดี๋ยวเชิญคุณต้นเลยค่ะเชิญคุณต้นนะคะเชิญคุณต้นเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะให้นะคะทั้งสองท่านนะคะไปอีกหนึ่งมุมนะคะมุมด้านนี้จะเป็นการเขียนข้อความส่งความรู้สึกนะคะให้กับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวค่ะเรียนเชิญค่ะทั้งสองท่านเลยนะคะคุณนัทแล้วก็คุณต้นนะคะ
อ๋อครับได้ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นข้อความนะคะที่จะได้กล่าวถึงนะคะเรื่องราวดีๆค่ะของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะคะวันนี้เป็นวันที่วันสุดท้ายแล้วแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับการจัดกิจกรรมทั้งหมดนะคะทั้งหมดเลยตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นมานะคะจนถึงช่วงเวลานี้และเดี๋ยวเราจะได้นับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ และสำหรับผู้ที่มีการเลือกซื้อสินค้าอยู่นะคะทั้งภายในโซนของพลาซ่าเนี่ยแล้วก็ Department Store ค่ะก็ยังสามารถที่จะช็อปกันได้อย่างต่อเนื่องจนถึงช่วงเวลาเที่ยงคืนเลยและมีสินค้าที่คอยลดราคาอยู่แล้วนะคะสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ เอาละค่ะช่วงนี้ก็เดี๋ยวรอสองหนุ่มกันก่อนนะคะส่วนนะคะลูกค้านะคะหรือว่าแฟนคลับทั้งหลายที่อยู่บริเวณรอบนอกอดใจรอสักครู่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวทั้งคุณนัทนะคะแล้วก็คุณต้นนะคะจะได้มีโอกาสค่ะส่งมอบความสุขนะคะแล้วก็รอยยิ้มพร้อมกับความรักนะคะจะได้มีการมอบช็อกโกแลตนะคะไปให้สำหรับทุกท่านด้วย เพราะว่าวันนี้นะคะนอกจากจะเป็นวันสำคัญนะคะกับการที่เราจะเข้าสู่ช่วงของการนับถอยหลังนะคะปิดปรับปรุงแล้วเป็นอีกหนึ่งวันนะคะวันที่พวกเราทุกคนค่ะสามารถที่จะแสดงความรักด้วยกันได้แต่ว่าอันนี้เป็นเทศกาลนะคะเทศกาลวันวาเลนไทน์นะคะ เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวร่วมถ่ายรูปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นกิจกรรมนะคะในช่วงสุดท้ายแล้วอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะคะว่าเราได้เจอเจอนะคะกับความสุขนะคะเป็นการที่ทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวเนี่ยได้ตั้งใจทำนะคะแล้วก็อยากจะให้ท่านค่ะได้เก็บนะคะความทรงจำนะคะเรื่องราวดีๆและอย่าลืมนะคะเราจะได้กลับมาพบกันใหม่อย่างแน่นอนประมาณช่วงปลายกรกฎาคมนะคะ ก็อย่าลืมกันนะคะสามารถที่จะมาพบกับโฉมใหม่กันได้ก็จะมีการปรับปรุงนะคะให้ดีมากยิ่งขึ้นทั้งนะคะโซนต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านค้าแฟชั่นนะคะซึ่งก็จะมีร้านค้าอินเตอร์มากขึ้นนะคะให้คุณได้เลือกช็อปกันอย่างเพลิดเพลินหรือว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ ก็จะมีร้านอาหารค่ะหลากหลายสไตล์เลยขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละบุคคลนั่นเองติดตามได้นะคะประมาณปลายกรกฎาคมค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้สองหนุ่มนะคะคุณนัทแล้วก็คุณต้นนะคะเดี๋ยวจะมอบช็อกโกแลตนะคะเดี๋ยวจะเดินไปโซนรอบๆนะคะรอบๆนะคะเพราะฉะนั้นคนไหนที่อยากจะได้ได้ช็อกโกแลตนะคะเป็นรูปหัวใจนะคะก็เดี๋ยวรอสักครู่ รอสักครู่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญ ตอนนี้คนไหนที่ยังไม่ได้ตุ๊กตามีไหมคะ แล้วก็แล้วมีใบเสร็จด้วย <laughs> มีใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวอดใจรอมี ยี่สิบ ตัวตอนนี้สองหนุ่มนะคะได้รับหน้าที่นะเป็นผู้ที่จะส่งมอบความรักนะคะ คุณนัทสิบตัวด้วยกันแล้วก็คุณต้นสิบตัวด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นรอบนอกเดี๋ยวรอสักครู่นะคะอาจจะเข้ามาไม่ถึงนะคะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะนะคะอิ่มเอมกับความสุขแบบนี้ไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ก็จะมีช็อกโกแลตนะคะแล้วก็จะมีตุ๊กตาด้วยสังเกตดีๆนะคะว่าตุ๊กตาเนี่ยจะมีการเขียนข้อความนะคะเป็นการที่เราจะได้เจอเจอกันอีกหนึ่งครั้งอย่าลืมนะคะสัญญากันแล้วว่าที่นี่นะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะคะถือว่าเป็นสถานที่อีกหนึ่งแห่งที่มีทุกเรื่องราวนะคะทั้งความประทับใจเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นที่นี่แล้วก็อยากจะให้คุณได้มาเป็นส่วนหนึ่งกันด้วยค่ะ เอาละค่ะคนไหนที่มีใบเสร็จมีใบเสร็จไหมจ๊ะด้านนู้นมีไหม อ๋ออันนี้แฟนคลับมาแต่ตัวจริง <laughs> มีใช่ไหม